ครับเช้านี้ครับไป เล่น snowboard กันนะครับ ภรรยาวิวัฒน์ครับเรากำลังจะไปรับ เมล
เมล
ครับลงเมล เต็มเต็มเต็มหลังรถเต็มหลังรถ
Yeah, Bath, Bristol, Salisbury to the south, southwest coast.
I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun, yeah. I don't wanna fall in love. I just wanna have some fun.
Wait, wait. Try have Thai wife what you
I would say so.
Yeah.
snowboard ที่เรามาเล่นกันวันนี้นะครับ ก็มาเล่นที่ Snozone ที่ Milton Keynes นะครับ เราต้องจองล่วงหน้านะครับ ไม่สามารถที่จะมาซื้อบัตร ที่ด้านหน้าได้ ค่าบัตรก็ ถ้าเล่น slope นะครับสำหรับคนที่เป็นแล้วก็ตก 3 ชั่วโมง 40 ปอนด์ ถ้าเล่น แบบว่า น้อยกว่านั้นก็อาจจะเสียน้อยกว่านั้นนะครับ แต่ว่า มันก็ต่างกันแค่ ไม่กี่ปอนด์นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า เราเล่นไม่เป็นเลยที่นี่เขาก็ไม่ให้เราขึ้นไปเล่นแล้วไปหัดเอาเองนะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่ามีคนที่เป็นมากับเรา เราให้เพื่อนสอนได้ไหม จะบอกว่าไม่ได้นะครับ เขาจะต้องให้ครูที่นี่สอนก็ค่าสอนก็อยู่ที่ ตามเลเวลนะครับ ก็ราวๆ3 ชั่วโมง 50 ปอนด์นะครับ ก็ อาจจะเป็นแบบว่า เป็นเรียนเป็นกรุ๊ปนะครับ เรียนเป็นกลุ่มๆเอานะครับ ก็มี ที่นี่ก็จะมีกาแฟมีน้ำขายนะครับ สามารถจะนั่งชมได้ด้านนอกนะครับ แล้วเวลาเรียนสักประมาณ 4-5 ครั้งก็ ครูเขาก็จะ approve นะครับ ให้เราสามารถจะขึ้น slope ได้เอง นั่นก็จะเป็นเล่นกับคนที่เป็นแล้วได้นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เพื่อการเล่นที่เป็นมาตรฐานแล้วก็สามารถจะหลบหลีก ผู้อื่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะไปหัดเอาเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็อันตรายอยู่นะครับ Snow Slope ใน อังกฤษนี่ก็มีอยู่หลายที่นะครับ ก็ ลองหา สถานที่ใกล้บ้านแล้วก็ ศึกษาราคากับกฎกติกามารยาท ทางเว็บไซต์ของสถานที่นั้นๆนะครับ เพื่อจะได้ไปไม่เสียเที่ยวนะฮะ ก็ เล่นกันอย่างปลอดภัยครับ ฝึกเอาไว้เผื่อได้ ไป สกีรีสอร์ทที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ จบ 3 ชั่วโมงไปอย่างว่องไวครับ จากนี้ก็ ไปหาอะไรกัน กินต่อ ก็ลองมาฝากท้องกันที่ร้าน Blue Dog นะครับ สาขา Milton Keynes อยากลองครับผม เบอร์เกอร์ก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าใช้ได้ครับแต่ปีกไก่กินแล้วค่อนข้างเค็ม ก็ โอเคครับ
กินข้าวเย็นเสร็จแล้วครับ ไปกันต่อ หาขนมกิน
ก็จบด้วยร้านขนมนะครับ แล้วก็ขับรถกึ่งหลับกึ่งตื่นกลับบ้านตามเคยครับ
I want the same one.